เวลาตามหาบ้านใกล้ทางด่วนนะครับทุกวันนี้อาจจะต้องออกไปนอกเมืองกันหน่อยไม่ค่อยจะมีทำเลในเมืองให้หาเท่าไหร่เพราะว่าทางด่วนในเมืองเนี่ยมักจะไปลงตามถนนใหญ่ซึ่งก็จะเป็นสถานที่สำคัญเป็นห้างร้านใหญ่ๆกันไปหมดแล้วไม่ค่อยมีบ้านจัดสรรให้อยู่เท่าไหร่นะครับแต่ยังมีอีกหนึ่งทำเลที่อยู่ใกล้เมืองนะครับอย่างทำเลวัชรพลครับที่มีทางด่วนฉลองรัชหรือเอกมัยรามอินทราเนี่ยมาลงอยู่ในชุมชนเลยครับมันจะเป็นถนนสายรอง2สายก็คือถนนวัชรพลกับถนนสุขาภิบาล5ครับซึ่งเป็นถนน2เส้นที่มีหมู่บ้านจัดสรรให้เลือกอยู่เยอะเหมือนกันวันนี้แอดมาเองก็เลยจะพามาดูกันครับว่าในย่านวัชรพลน่ะมีอะไรน่าสนใจบ้างทั้งในเรื่องการอยู่อาศัยนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมห้างร้านสิ่งต่างๆมีอะไรสะดวกสบายบ้างตามผมแอดมินBoonWaranyuไปดูกันได้เลยครับ วัชรพลเนี่ยเป็นทำเลที่ค่อยๆเติบโตมาตลอด 30 ปีเลยครับควบคู่ไปกับการมีทางด่วนสายฉลองรัชตัดผ่านถนนที่เป็นทำเลของบ้านในย่านนี้นะครับหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีถนนวัชรพลกับถนนสุขาภิบาล 5 แล้วก็มีถนนเพิ่มสินนะครับรวมถึงถนนตัดใหม่อย่างถนนเทพรักษ์ด้วยถนนเทพรักษ์นะครับถือว่าเป็นโครงการสำคัญของกรุงเทพโซนเหนือค่อนมาทางฝั่งตะวันออกเลยปัจจุบันเนี่ยจะเชื่อมต่อถนนพหลโยธินกับถนนสุขาภิบาล 5 ไว้นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยกำลังจะตัดทะลุไปถึงถนนวิภาวดีรังสิตแล้วด้วยแล้วก็กำลังจะมีแผนต่อขยายไปถึงวงแหวนรอบนอกเลยทำให้ในอนาคตเนี่ยสามารถเดินทางเชื่อมต่อทั้งฝั่งดอนเมืองนะครับหรือว่าจะไปทางฝั่งรามอินทรามีนบุรีเนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นนอกจากนี้นะครับด้วยความที่มีทางด่วนฉลองรัชอยู่ใกล้ๆกับย่านวัชรพลเนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกครับไปได้ทั้งย่านเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับหรือว่าจะไปพระราม 9ก็ได้ที่สำคัญคือเข้าไปโซนเอกมัยได้รวดเร็วเลยครับนอกจากนี้ถ้าออกนอกเมืองนะครับในอนาคตก็กำลังมีโครงการก่อสร้างส่วนต่อขยายครับจากจตุโชตินะครับไปถึงลำลูกกาคลอง9เลยด้วยย่านวัชรพลนะครับจะมีรถไฟฟ้า2สายเลยครับขนานกันอยู่ทั้งฝั่งรามอินทรานะครับที่จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีวัชรพลและก็ฝั่งถนนพหลโยธินครับที่จะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีสายหยุดครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มตัวเลือกให้กับชาววัชรพลเนี่ยสามารถเดินทางเข้าสู่เมืองได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ปัจจุบันเนี่ยวัชรพลก็กลายเป็นทำเลของบ้านหรูระดับพรีเมียมไปแล้วนะครับบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ๆที่อยู่ติดถนนหลักเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 200 ตารางเมตรเป็นต้นไปแล้วก็มีราคาเริ่มต้นทะลุ 10 ล้านไปแล้วนะครับถ้าเกิดจะมีงบอยู่ที่ประมาณ 6-10 ล้านเนี่ยอยากจะอยู่บ้านใหม่ย่านวัชรพลนะครับถ้าหาบ้านเดี่ยวก็ต้องเข้าไปอยู่ตามตอกซอกซอยแล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นบ้านมือสองเนี่ยก็ยังมีบ้านที่ซุ้มประตูทางเข้าออกติดถนนใหญ่ให้เลือกอยู่หลายโครงการครับซึ่งวันนี้แอดมินBoonWaranyuก็จะพาไปดูบ้านมือสองรีโนเวทใหม่พร้อมอยู่กันครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในหมู่บ้านนันทวันวัชรพลนะครับเป็นหมู่บ้านแบรนด์ดังจาก Land and House เลยที่เนี่ยเปิดมาโครงการสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 2545 ครับก็ประมาณ 22 ปีแล้วตัวโครงการนะครับด้านหน้าเขาจะอยู่ติดกับถนนสุขาภิบาล 5 ครับก็ใกล้ทางด่วนฉลองรัชด่านสุขาภิบาล 5 แค่ประมาณ 3 นาทีเท่านั้นเองตอบโจทย์การเป็นบ้านใกล้ทางด่วนเลยครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่คือสภาพแวดล้อมของโครงการอายุประมาณ 22 ปีนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางของสวนเนี่ยยังดูเรียบร้อยดีอยู่เลยนะครับ ค่าส่วนกลางของที่เนี่ยเขาจะจัดเก็บอยู่ที่ 28 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ แล้วก็จะมีทั้งสวนส่วนกลางถึง 2 สวนนะครับ แล้วก็มีคลับเฮาส์พร้อมสระว่ายน้ำด้วย นอกจากนี้เนี่ยด้านหน้าโครงการก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัยเลยนะครับ คือเขามีการพัฒนาโครงการให้ดีขึ้นอยู่ตลอด ทุกวันนี้ระบบการเข้าออกโครงการจะใช้เป็นการสแกนป้ายทะเบียนรถของลูกบ้านแล้วนะครับ พอรถมาจอดปุ๊บประตูรั้วก็จะเปิดให้ทันทีเลย ถือว่าเป็นการพัฒนาโครงการที่มีความต่อเนื่องอยู่ตลอดแม้ว่าหมู่บ้านเนี่ยจะมีอายุเยอะแล้วก็ตามครับ ส่วนภายในโครงการนี้ก็จะมีบ้านอยู่ 422 หลังนะครับ อาจจะฟังดูเหมือนเยอะแต่จริงๆแล้วอะ หมู่บ้านนี้มีพื้นที่ใหญ่มาก และก็มีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ถึง 2 สวนทำให้การแชร์ริ่งพื้นที่ส่วนกลาง การเข้าถึงพื้นที่สีเขียวเนี่ยทำได้ดีครับ บ้านหลังที่เราจะมาชมกันนะครับอยู่ในซอย 37 ครับ ก็จะเป็นเฟสท้ายๆของโครงการนันทวันวัชรพลแล้วครับ อาจจะมองว่าค่อนข้างเข้ามาลึกนิดนึง แต่จริงๆแล้วเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ในซอยนี้จะมีบ้านแค่ 10 หลังเท่านั้นเองครับ แล้วก็ตัวบ้านหลังที่เราจะมาดูนะครับคือหลังนี้ครับบ้านเลขที่ 9/366 ก็จะเป็นบ้านที่หันไปทางทิศใต้ครับ รับลมได้ดีตลอดทั้งปี แล้วก็รับแสงแดดได้ดีตลอดทั้งวันด้วย หลังนี้จะมีที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 54.8 ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 184 ตารางเมตรเลย หลังคาโรงจอดรถนะครับ ก็จะมีการปูฉนวนกันความร้อนเอาไว้ด้วย เพื่อให้เวลาที่เรามาอยู่กันในตอนกลางวันเนี่ยมันไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ส่วนผนังบ้านนะครับ ทั้งภายนอกและภายในเนี่ยก็มีการทาสีใหม่หมดเลย โดยโครงสร้างของบ้านหลังนี้นะครับ ตัวผนังเนี่ยเขาจะก่อด้วยอิฐมวลเบาครับ ซึ่งก็เป็นวัสดุที่นิยมใช้กันตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนใช้กันเยอะอยู่ เพราะว่ามีคุณสมบัติเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีนะครับ แล้วก็ทนทานสูงด้วย ต่อเนื่องมาจากพื้นลานจอดรถนะครับ จริงๆแล้วพื้นที่ฝั่งด้านข้างบ้านตรงนี้จะเป็นสวนนะครับ แต่ว่าเขารีโนเวทโดยการที่ต่อเติมนะครับทำพื้นตรงนี้ออกมาปูคอนกรีตสแตมป์เหมือนกับลานจอดรถเลยนะครับ ลึกไปถึงฝั่งหลังบ้านก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ลดปัญหาจุกจิกเรื่องของการดูแลสวนไปด้วย เราอาจจะจัดเป็นสวนกระถางแทนก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าก็ได้นะครับ เป็นสัดส่วนดี ฝั่งที่อยู่ติดมุมถนนนะครับ จะมีสวนพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็รอบรั้วเนี่ยจะมีการลงต้นโมกเอาไว้นะครับ เป็นไม้รั้ว ซึ่งก็จะช่วยพรางสายตาจากภายนอกได้ดีเลยนะครับ พื้นเนี่ยก็จะมีการปูหญ้าเอาไว้นะครับ เราสามารถที่จะมาตกแต่ง landscape เพิ่มตามความชอบได้ ส่วนตรงนี้นะครับ โซนหน้าบ้านเนี่ยเดิมทีก็จะเป็นสวนเหมือนกัน แต่ว่าเขาต่อเติมเพิ่มเป็นเฉลียงครับ ให้เราสามารถออกมานั่งเล่นได้ ออกมาจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างกันในบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี step ขึ้นมาก่อนถึงทางเข้าหน้าบ้านครับ ก็จะมีประตูนะครับ เป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ นอกจากเขาจะเปลี่ยนประตูเป็นประตูกระจกบานเลื่อนให้นะครับ ตามประตูแล้วก็หน้าต่างทั่วบ้านเลยเนี่ยก็จะติดมุ้งลวดเอาไว้ให้ด้วย เวลาเราอยู่ในบ้านนะครับ เปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ลมเข้า แล้วก็ปิดมุ้งลวดเนี่ยก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องแมลงหรือจิ้งจกนะครับเข้ามาในบ้าน ยังได้ลมผ่านเข้ามาดีอยู่ แล้วด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นแปลงมุมนะครับ ไม่มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนี้ ก็เลยทำให้มีความเปิดโล่งครับ รับกับหน้าต่างพอดีเลย หน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับตอนนี้เราอยู่ในบ้านที่ไม่ได้เปิดแอร์หรือเปิดพัดลม แต่ผมยังไม่ค่อยรู้สึกร้อนนะครับ เพราะว่าลมผ่านเข้ามาได้ดี แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกโซนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ คือเขาออกแบบเป็น bay window นะครับ มีพื้นที่ยืดออกไปที่สวนนะครับ ก็ทำให้เหมาะกับการที่จะตั้งเป็นโซฟานะครับ เอาไว้นั่งดูทีวีที่โซนนี้ แล้วก็รับแสงธรรมชาติ รับวิวพื้นที่สีเขียวจากภายนอกได้ชุ่มชื่นตลอดทั้งวันเลยนะฮะ แล้วก็อยากให้ดูเรื่องของพื้นด้วยครับพื้นที่เนี่ยเดิมทีก็จะเป็นพื้นกระเบื้องตามปกติแหละครับ แต่ว่าเขารีโนเวทโดยการปูเป็นพื้นก้างปลา SPC ลายไม้นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ทุกวันนี้หลายๆคนคงจะชอบกัน เพราะว่ามันจะได้ความอบอุ่นความ homey ดูมินิมอลนะครับ แล้วก็วัสดุ SPC เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติคือความทนทานครับ จะไม่ต้องกลัวเรื่องรอยขีดข่วนหรือความชื้นเลย แถมยังทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยเลยเนี่ยก็คือผนังตรงนี้ครับ ผนังของพื้นที่ living area ตรงนี้เขากรุเป็นระแนงไม้แบบนี้เลย ดูมีความมินิมอล Japandi เลยนะฮะ เข้ากับพื้นได้ดีทีเดียวเลยนะครับ หา sideboard สวยๆ มาวางตรงนี้นะครับ ก็จะรับกับพื้นที่นั่งเล่น นั่งโซฟา แล้วก็ดูทีวีเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ยังเหลือทางเดินได้ดีด้วยนะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจตั้งแต่เข้ามาเลย แล้วก็เรื่องของฝ้าเพดานครับเขาก็ทำเป็นฝ้าหลุมเอาไว้ด้วย ก็จะได้ความโปร่งนะครับ อยู่เข้ามาแล้วรู้สึกไม่อึดอัดเหมือนกับบ้านสมัยก่อนหลาย ๆ ที่ที่บางทีเนี่ยเพดานจะค่อนข้างต่ำแต่ที่เนี่ยพอทำเป็นฝ้าเพดานแบบฝ้าหลุมสูงขึ้นไปเนี่ยก็จะรู้สึกโปร่งมากขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนไฟไว้ด้วยนะครับ โคมไฟต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่ก็ได้ความ modern จริง ๆ แล้วเข้ามาเหมือนกับอยู่ในบ้านใหม่เลยครับไม่เหมือนบ้านมือสองเลย ด้วยความที่แปลนชั้น 1 ของบ้านหลังนี้นะครับเขาเป็น Open Space เราก็เลยสามารถเดินต่อเนื่องจาก Living Area เข้ามาที่ Dining Area ได้เลย ซึ่งพื้นที่ Dining Area ตรงนี้ก็กว้างเลยครับ สามารถที่จะวางโต๊ะอาหารขนาด 4-6 ที่นั่งได้เลย พื้นที่ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งด้านหลังเนี่ยมีหน้าต่างขนาดใหญ่ให้ลมผ่านเข้ามาได้ดี ก็อย่างที่บอกไปครับปลอดโปร่งตลอดวัน ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่หน้าห้องครัว ซึ่งก็กว้างพอที่เราจะทำเป็น pantry ได้เลยนะครับ อาจจะ build counter เป็นรูป L shape หรือเป็น U shape เลยก็ได้ สามารถที่จะทำเป็นมุมสำหรับเตรียมอาหารเบาๆ อุ่นไมโครเวฟหรือว่าชงกาแฟนะครับ ก็เหมาะกับตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับ ก็จะเชื่อมต่อกันพอดี เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องครัวกันครับ เข้ามาในห้องครัวนะครับก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย ก็จะทำเคาน์เตอร์ครัวรูป L shape เอาไว้ให้ครับ ซึ่งเคาน์เตอร์นี้จะเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับมีความทนทาน แล้วก็ปูหน้า top เนี่ยจะเป็นกระเบื้องลายไม้ครับเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย เช่นกันกับผนังครับก็กรุกระเบื้องเอาไว้ สวยงามเรียบร้อยอยู่ในโทนสว่างนะครับเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัด รอบๆเนี่ยก็จะมีหน้าต่างเอาไว้ระบายอากาศเวลาทำอาหารได้ดีเลยนะครับ นอกจากนี้เขาก็จะมีนี่ครับเครื่องดูดควันนะครับเตาไฟแล้วก็ซิงค์ล้างจานครบหมดแล้วพร้อมอยู่พร้อมใช้งานเลยนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นลานซักล้างครับ เปิดออกมาดูกัน ลานซักล้างเนี่ยก็จะมีการปูกระเบื้องเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของแท้งน้ำครับ เดิมทีอ่ะบ้านอายุ 20 ปีเนี่ยเขาจะมีแท้งน้ำอยู่ใต้ดินนะครับ ซึ่งดูแลทำความสะอาดค่อนข้างยาก เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นถังน้ำอยู่บนดินเลย แล้วก็มีปั๊มน้ำให้ด้วย ก็ครบครันพร้อมใช้งานนะครับ อยู่จริงได้เลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีประตูปิดแบบนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะกั้นในเรื่องของการที่ทำอาหารครับ แล้วกลิ่นเข้ามารบกวนการพักอาศัยภายในบ้าน ก็ถือว่าเรียบร้อยเป็นสัดส่วนดีเลยครับ ตรงลานจอดรถนะครับ จะมีประตูทางเข้าบ้านอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยตามเข้ามาดูเลยนะครับ ก็จะเจอกับโซนที่เป็นหน้าห้องน้ำครับ ก็เหมาะกับเวลาที่เรากลับจากข้างนอกนะครับ มาถึงเนี่ยก็เข้ามาล้างมือล้างไม้ก่อนที่จะไปพักผ่อนในโซนอื่นๆของบ้านครับ แล้วก็ภายในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของชั้นหนึ่งเนี่ยเขารีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยครับ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ยกชุดเลย ทั้งอ่างล้างหน้ากระจกเงานะครับ ฝักบัวอาบน้ำแล้วก็โถสุขภัณฑ์ด้วย ได้ของใหม่เลยเหมือนบ้านใหม่เลยนะครับเขาทำให้พื้นที่อาบน้ำเนี่ยเป็นส่วนเปียกด้วยนะครับ ก็ถือว่ารองรับการอยู่อาศัยได้จริง เวลาเราอยู่เนี่ยเราติดฉากกั้นอาบน้ำแบบเข้ามุมเพิ่ม เวลาเราอาบน้ำน้ำก็จะไม่เปียกไปทั่วทั้งห้องด้วยครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับ ใช้งานได้จริงในปัจจุบันนี้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโถงบันได เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น 2 กันนะครับ ใต้บันไดก็จะมีห้องเก็บของอยู่ด้วย ส่วนตัวบันไดเนี่ยผมชอบเลยครับ โครงสร้างของเขาเป็นไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับ มันทำให้เวลาเดินขึ้นลงไม่ค่อยส่งเสียงสะท้อนเหมือนกับบ้านเก่าที่โครงบันไดเป็นเหล็กครับ อันนั้นอาจจะส่งเสียงก้องเลย แต่ที่เนี่ยเดินแล้วเงียบนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน โถงบันไดของบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าโปร่งโล่งสว่างมากๆเลยนะครับ อย่างที่เห็นข้างหลังผมเลยครับ เขาจะมีหน้าต่างเป็นช่องแสงบานใหญ่นะครับทำให้แสงสว่างจากภายนอก เข้ามาทำให้พื้นที่บริเวณโถงชั้น2เนี่ยปลอดโปร่งตลอดทั้งวันเลย จริงๆไม่ต้องเปิดไฟก็สว่างนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแบ่งนะครับ ห้องนอนต่างๆ Master Bedroom เนี่ยก็จะกินพื้นที่จากหน้าบ้านไปถึงหลังบ้านฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะมี2ห้องนอน แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างหน้าผมตรงข้ามกับบันไดเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำครับ ตกแต่งรีโนเวทเปลี่ยนสุขภัณฑ์ต่างๆใหม่หมดเหมือนชั้นล่างเลยครับ ก็ถือว่ารองรับการใช้งานจริงได้เลย แล้วก็จะมีประตูแบบ two way นะครับ ทางหนึ่งก็คือเข้าได้จากโถงนะครับ ให้2ห้องนี้ใช้ แล้วก็จะมีประตูหนึ่งซึ่งเชื่อมต่อโดยตรงจาก Master Bedroom ครับ Master Bedroom ครับเป็นห้องนอนใหญ่ที่พื้นที่กว้างเลยนะครับโซนด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมาะกับการวางที่นอนครับตรงนี้สามารถเอาเตียง 6 ฟุตมาใส่นะครับได้พอดีเลยแล้วก็มีระยะห่างให้ตรงนี้วางเป็นชั้นวางทีวีได้ครับแล้วก็ทางด้านหน้าบ้านครับจะพิเศษนิดนึงคือมีระเบียงกว้างเลยครับกว้างแบบกว้างจริงๆนะครับคือสามารถที่จะจัดเป็นสวนกระถางหรือมีเก้าอี้ไปนั่งเล่นรับลมเวลาอากาศดีๆได้เลยเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งหลังบ้านครับด้วยความที่ห้องเนี่ยลึกจากหน้าบ้านนะครับมาถึงข้างหลังเลยเนี่ยทำให้ตรงนี้สามารถแบ่งเป็นโซน walk-in closet ได้เลยนะครับวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะครับหรือจะกั้นห้องให้เป็นสัดส่วนก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยอย่างที่บอกไปครับว่าเป็นห้องน้ำที่มีประตู2ทางอยู่ใน Master Bedroom เนี่ยไม่ต้องออกไปข้างนอกครับก็สามารถเข้าห้องน้ำได้โดยตรงเลยแต่ว่าอย่าลืมนะครับล็อกประตูฝั่งโถงด้วยเวลาเข้าห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีก2ห้องนอนกันต่อ อีกฝั่งหนึ่งของชั้น2นะครับก็จะมี2ห้องนอนนี้นะครับอยู่ฝั่งหน้าบ้านห้องหนึ่งอยู่ฝั่งหลังบ้านอีกห้องหนึ่งขนาดพื้นที่จะใกล้เคียงกันครับวางเตียงไซส์สัก 3.5 ถึง 5 ฟุตได้เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูห้องนอน2กันนะครับ ห้องนอน2จะอยู่ฝั่งหน้าบ้านครับทำให้ได้รับวิวจากหน้าต่างฝั่งหน้าบ้านแล้วก็มีด้านข้างด้วยนะครับที่ให้ลมเนี่ยมันผ่านเข้าออกได้ดีเลยทั้งสองฝั่งพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถวางเตียง 3.5 ถึง 5 ฟุตได้วางโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะเขียนหนังสือสำหรับเด็กๆก็ได้เหมือนกันนะครับตู้เสื้อผ้าก็วางได้ด้วยจริงๆแล้วสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกไม่กี่คนนะครับถ้าห้องนอนใหญ่ใช้เป็นห้องนอนของพ่อกับแม่ห้องนี้ใช้เป็นห้องนอนลูกอีกห้องนึงห้องนอน3ก็ใช้เป็นห้องสำหรับทำการบ้านห้อง entertainment หรือห้องทำงาน work from home ก็ได้เหมือนกันครับ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นพื้นที่ใช้สอย 184 ตารางเมตรหลังนี้นะครับมีราคาขายอยู่ที่ 6,950,000 บาทครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับซื้อในปีนี้ 2567 ยังอยู่ในช่วงมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองของรัฐอยู่ด้วยนะครับจากหลักหมื่นเหลือแค่หลักร้อยเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะอยู่บ้านใกล้ทางด่วนในย่านวัชรพลทำเลนี้ถ้าเกิดหาโครงการใหม่ๆราคาก็จะอย่างที่บอกไปครับว่าอัพขึ้นไปเป็น10 ล้านแล้วหรือถ้าเป็นราคา 6-7 ล้านเนี่ยก็จะต้องเข้าไปอยู่ตามซอยเทียบกับที่นี่นะครับถึงจะเข้าซอยภายในหมู่บ้านมาสักประมาณ3 นาทีแต่ก็ยังเป็นหมู่บ้านของเราเองนะครับมีระบบรักษาความปลอดภัยมีความเป็นส่วนตัวที่ดีอยู่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะมาดูบ้านหลังนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อเอาไว้ให้ลองเข้ามาสอบถามเข้ามาเยี่ยมชมกันดูได้เลยครับ ใกล้ๆกับนันทวันวัชรพลนะครับก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีศูนย์การค้าอยู่หลายแห่งเลยครับอย่างตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่กันเนี่ยก็คือเพอร์นารีมอลล์ครับเป็นศูนย์การค้าขนาดกลางๆนะครับที่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีร้านอาหารแล้วก็มีร้านค้าต่างๆเนี่ยให้บริการอยู่ค่อนข้างครบเลยนะครับใกล้ๆกันเนี่ยก็ยังมีทั้ง Lotus Go Fresh วัชรพลนะครับแล้วก็มี Big C Food Place สุขาภิบาล 5 ด้วยรวมถึงกำลังจะมี Marketplace เทพลักษ์นะครับกำลังจะมาเปิดใหม่เร็วๆนี้หรือถ้าเป็นตลาดนะครับใกล้ๆกันเนี่ยก็ยังมีตลาดถนอมมิตรเป็นตลาดขนาดใหญ่เลยนะครับหรือใกล้ๆถนนสุขาภิบาล 5 เนี่ยก็มีตลาดอเงินอยู่ด้วยครับแต่ถ้าเกิดออกไปนอกทำเลนิดนึงนะครับก็ยังมีทั้งเซ็นทรัลรามอินทราอีสต์พาร์ครามอินทรารวมไปถึงเลยขึ้นไปเนี่ยก็จะมีทั้งแฟชั่นไอซ์แลนด์กับเดอะพรอมนาดด้วยหรือถ้าเกิดขึ้นทางด่วนนะครับไปแถวแถวเลียบด่วนเนี่ยก็ยังมีศูนย์การค้าอย่างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์รวมถึงห้างอื่นๆเนี่ยให้เลือกใช้บริการอีกเยอะเลยครับสำหรับครอบครัวไหนนะครับที่มีเด็กๆอยู่ในวัยเรียนใกล้ๆกับย่านวัชรพลเนี่ยก็มีโรงเรียนให้เลือกอยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับทั้งโรงเรียนสิริวัฒน์วิทยาโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายไหมโรงเรียนเลิศล่าเกษตรนวมินทร์แล้วก็โรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์นะครับหรือถ้าเป็นระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็นั่งรถไฟฟ้าไปถึงม.ศรีปทุมกับม.เกษตรศาสตร์ได้ง่ายๆเลยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดดูถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยแถวนี้ก็ล้อมไปด้วยโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังหลายแห่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล CGH พหลโยธิน CGH สายไหมโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์แล้วก็โรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทราครับสามารถที่จะเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพได้อย่างรวดเร็วอุ่นใจกันได้ทุกวันเลยครับ ใครที่กำลังหาบ้านมือสองทำเลในเมืองแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวแอดมาเองเนี่ยจะพาไปชมกันอีกหลายโครงการเลยครับเพราะว่าเร็วๆนี้ Home Buyer นะครับกำลังจะมีแพลตฟอร์มใหม่เกี่ยวกับบ้านมือสองที่ชื่อว่า Home Hug นะครับก็เตรียมติดตามชมกันได้เลยครับเราจะรวบรวมบ้านมือสองทำเลดีๆนะครับตกแต่งรีโนเวทสวยๆเนี่ยเอาไว้ให้อีกเพียบเลยครับสุดท้ายฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Home Buyers ด้วยนะครับเราจะได้มีคลิปเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ดีๆมาให้ได้ชมกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ